สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเช่นเดิมครับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับบ่าวชา นำเคล็ดลับสาระดีๆทางการเกษตรนะครับ มาให้กับเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงได้รับชมกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ขุดสระน้ำใหม่ๆนะครับ ที่จะตัดสินใจนำพืช หรือว่านำ ต้นไม้นะครับ เพื่อมาปลูกการพังทลายของหน้าดินนะครับ วันนี้บ่าวชาก็มีข้อเสนอให้เลือกนะครับ สระน้ำบ่อนี้นะครับเพื่อนๆบ่อนี้นะ บ่าวชา ใช้ขุดในโครงการกรปกลางนะครับ เพื่อนราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ขุดแรกๆก็ได้นำหญ้าแฝกมาปลูกสระน้ำแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ปลูกริมตลิ่งแล้วก็ปลูกบน ด้านเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่หลังจากนั้นมานะครับหญ้าแฝกก็เจริญเติบโตได้ดี ป้องกัน การพังทลายของหน้าดินได้ดี แล้วก็ตลิ่งฝั่งก็ไม่พังด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ด้วยหญ้าแฝกเป็นหญ้าที่เขา มีการขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับทำให้การปลูกหญ้าแฝก หญ้าแฝกขยายพันธุ์ได้เต็มสระเลยนะครับเพื่อนๆแป๊บเดียวเต็มสระซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์ของ ของแต่ละบุคคลนะครับ อย่างเช่นบ่าวชาต้องการที่จะปลูกปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพืชผัก ผลไม้อะไรต่างๆ อย่างนี้นะครับเพื่อนถ้าใครนำหญ้าแฝกมาปลูกแล้วนะครับหญ้าแฝกก็จะ กินพื้นที่ไปหมดนะครับเพื่อนๆเราก็ไม่สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้อย่างอื่นได้เลยนะครับเพื่อนๆ หญ้าแฝกก็ถือว่าเป็นหญ้าที่มีประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็เราสามารถที่จะ ปลูกในพื้นที่ที่เป็นสระน้ำและไม่ต้องการที่จะปลูกพืช ไว้สำหรับ ใช้ประโยชน์ได้อีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆอาจจะอยู่ตามป่าเขาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้บ่าวชามาวันนี้บ่าวชา ได้ขุดหญ้าแฝกออกหมดเลยครับเพื่อนก็คือบอกว่าเป็นการ กำจัดหญ้าแฝกนะครับ หรือว่ารื้อหญ้าแฝกออกก็ได้นะครับเพื่อนโดยการขุดนะครับเพื่อนๆถ้าเราตัดยังไงก็ตัดขึ้นมาแล้วเขาก็จะ งอกขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ พอตัดแล้วก็งอก เราก็เป็นการขุดเนี่ยอย่างนี้ยังขุดแต่ยังไม่ละเอียดนะครับเนี่ยยังมี หน่อของหญ้าแฝกอยู่นะครับเนี่ยหน่อของหญ้าแฝกเนี่ย ก็อาจจะขยายพันธุ์เป็นกอใหญ่ได้อีกนะครับ เราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้ดิน ในการปลูกพืชให้มี ของสามารถเป็นประโยชน์ในการรับประทานได้นะครับ อาจจะเป็นมะพร้าวขนุน นะครับ หรือ จะปลูกต้นสักไม้ยางนาอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆปลูกกล้วยน้ำว้าอะไรต่างๆนี้เราก็สามารถที่จะ ปลูกได้นะครับ แต่ถ้าเราปลูกหญ้าแฝกแล้วหญ้าแฝกเขาจะขยายแพร่พันธุ์ได้เร็วทำให้เราไม่มีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่เราปลูกลงไป เขาก็จะโตช้านะครับเพื่อนๆประชาก็เลย นำ เคล็ดลับสาระดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆขุดสระน้ำในพื้นที่นานะครับ แล้วต้องการที่จะไม่ให้การพังทลายของหน้าดินนะครับ หรือในที่ใช้ประโยชน์ที่จะตั้งใช้ประโยชน์อีกก็คือแนะนำให้เป็นตะไคร้นะครับเพื่อนๆแนะนำให้เป็นปลูกตะไคร้เพราะว่าตะไคร้ปลูกก็พังการพังทลายของหน้าดินได้ดี แล้วก็ใช้เป็นผักสวนครัวได้ แล้วก็เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะครับเพื่อนๆและก็ก็ขุดออกง่ายด้วยนะครับ ตะไคร้เขาจะเจริญเติบโตเป็นกอเป็นกอเป็นกอนะครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างจากหญ้าแฝกหญ้าแฝกถ้า ดอกเขาร่วงหล่นตรงไหนนะครับเพื่อนเขาก็จะมาเกิดเป็นลูกให้เราเห็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เขาก็จะมาร่วงหล่นให้เราเห็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตเป็นกออย่างเลยอย่างนี้ นี่คือกอหญ้าแฝกนะครับเนี่ย เขาก็จะมาเจริญเติบโตไปตามจุดต่างๆ เราก็ต้อง แล้วเขาก็จะขยายรากไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราดูแลเขายาก เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าจะ ปลูกพืชกันหน้าดิน ถ้าเป็นอยู่ในตามป่าเขาหรือตามที่เราจะไม่ใช้ประโยชน์ก็ควรจะเป็นหญ้าแฝกนะครับ ที่จะ ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็น ในพื้นที่ทุ่งนาหรือบริเวณบ้านควรจะเป็นตะไคร้หรือว่าเป็นพืชอย่างอื่นที่มีรากหนาๆนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำและก็เสนอให้เพื่อนนะครับ ถือว่าหญ้าแฝกก็มีประโยชน์ในการป้องกันการทลายของหน้าดินได้ดีนะครับ แต่ก็ ควรที่จะเลือกนะครับว่าเราจะให้เขาอยู่ในส่วนของไหนนะครับ ของการทำการเกษตรของพวกเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆครับวันนี้บ่าวชาก็มีเคล็ดลับและสาระดีๆนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิป ของบ่าวชาในวันนี้ทุกท่านครับ ขอบคุณ ครับพบกันใหม่ครับผม